เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ Downy Anti-Bac ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง 99% ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่น แค่ใช้ Downy Anti-Bac
วันที่ 3 ตุลาคม 2563 ที่บริเวณโบสถ์วัดป่าสระแก้ว ตำบลนาสนุ่น อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ พระครูสุนทรธรรมปคุณ หรือพระอาจารย์เจน ปัทธิโต เจ้าคณะอำเภอศรีเทพวิเชียรบุรี ฝ่ายธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดป่าสระแก้ว ตำบลนาสนุ่น อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยพ่อค้าประชาชนจำนวนมาก ได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ ซึ่งงานประเพณีดังกล่าวจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ทั้งนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์และรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม เป็นการส่งเสริมให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้เห็นถึงคุณค่าความสำคัญ ในมรดกทางวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามของไทยที่ได้ปฏิบัติสืบต่อกันมา ตลอดจนเป็นการส่งเสริมความสามัคคี เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทำให้สังคมไทยมีแต่ความสุข เป็นสังคมแห่งการแบ่งปันเอื้ออาทร โดยใช้ขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นสื่อกลาง ในการจัดงานตักบาตรเทโวเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาโดยกล่าวกันว่าในสมัยพุทธกาลนั้น เมื่อครั้งที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรมศาสดา ได้เสด็จขึ้นไปแสดงธรรมโปรดพุทธมารดายังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นเวลา 3 เดือนเต็ม จนกระทั่งพระพุทธมารดาได้บรรลุซึ่งพระอริยมรรคอริยผล เป็นพระอรหันต์ภูมิแล้ว จึงเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ลงมาสู่โลกมนุษย์ วันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงสู่โลกมนุษย์นั้นเรียกว่าวันเทโวโรหณะ ซึ่งจะมีพระอรหันต์พร้อมด้วยสาธุชนมารอรับเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งจะมีพระอรหันต์พร้อมด้วยสาธุชนมารอรับเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อการใส่บาตรอย่างมากมาย โดยเพื่อให้ประชาชนได้ทำหน้าที่สืบสานประเพณีที่สำคัญอย่างนี้ตลอดไป